กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Ro-Ghoul กันนะครับ <laughs> นะครับผมวันนี้ผมไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเราจะมาสุ่มเกลือกันนั่นเองนะครับ ไม่รู้จะได้เกลือหรือได้ดีเนาะนะครับผมก็อำลาจากวงการสีดำนะฮะ <laughs> หลังจากที่ผมเคยอัดหรือว่าเคยเล่นไปนะครับ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะครับ ก็เสียดายแหละนะครับผมแต่ผมก็ไม่ชอบดำเทาอ่ะเนาะแต่สีดำอ่ะผมอยากได้สีดำไง ตอนเนี้ยผมมีงบอยู่ 400 Robux เว้ยนะแต่ผมไม่รู้ว่าสุ่มได้กี่ครั้งนะครับ กี่ครั้งไม่รู้เรื่องผมใช้เครื่องคิดเลขก่อน เท่ากับ 26 ครั้งเนาะ โอเค มา 26 ครั้งเนี่ยผมคิดว่าไม่รู้จะได้เกิดหรือได้อะไรนะครับ แล้วก็มาช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันเนาะนะครับผม <laughs> โอ้ยเสียดายสีดำอ่ะ เฮ้ยผมเสียดายจริงๆนะ แต่ก็ช่างมันเถอะเราแบบ <laughs> มีผมก็ต้องมีจาก <laughs> no ผมก็ชอบนะเนี่ยมันเท่นะครับผม นี่ ส่วนหางเคนเค1ก็จะเป็นดำดำล้วนเลยนะครับ แล้วก็ เคนเค2นะครับ เคนเค2อะไรไม่ใช่ <laughs> ผมผิด PK เคน มาเคนเค2อะไรวะเนี่ย โอเคเพื่อน โอ้ยผมไม่อยากเสียสีดำนี้ไปเลยอะโอเคก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันเนาะนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเกลือกันนะครับปะไม่รีรอกันดีกว่านะครับเฮ้ยผมรู้สึกเสียดายอ่ะ <laughs> แม่จ๋าช่วยลูกด้วย <laughs> นะครับ มาโอ้ยโอ้อยู่กับสีดำสีนี้มานานน่ะ โอ้เป็นไงเป็นกันวะ <laughs> ไอเวน ไหนวะ random color โอ้ยมือสั่นมือสั่น ไม่กล้ากดเลยอ่ะโลกแกระเบิด <laughs> หนึ่ง หนึ่ง โอ้ย ใจแทบสลาย
No, God! No, God, please, no!
โอเคโอเคสุ่มก็สุ่มมะ โอ้ กูทำอะไรลงไป 15 Robux โอ้ โคตรเกลือเลย ผมทำอะไรลงไปเนี่ย โอเค ครั้งที่สองครับ โอ้ โอ้ ไม่สวยเลยแล้วเปิดเคนเค2กันครับ เคนเค2สวยไหม โอ้โห ต่อไปครั้งที่สามครับ ดำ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  ชิงโอ้ย เราไม่ต้องไปดูข่าวพูดจาไม่ต้องมาดูอะไรแล้วครับ เราเปิดแค่นี้เราก็รู้โชคชะตาแล้วครับ ดำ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 โอ้โห แป๊บนึงเราต้องพิมพ์สูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตรความเชื่อของผมนะครับ <laughs> Admin give me peace black color give me peace black color นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล เราต้องกดตรงบอบีไว้เอ๊ะบอบีมีที่ไหนไม่ใช่ตัว B <laughs> กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ กดตรงนี้ ยังไงก็ต้องดำแล้วครับ แม่งเอ้ย เราสุ่มครั้งที่อะไหรแล้วเนี่ย ไปครับผม <laughs> โอ้ โอ้ จบแล้ว เรามาดูกันว่าเราจะได้สีอะไรนะครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่ามันเกลือแล้วอ่ะเพื่อนๆแป๊บนึงนะผมไปรีหน้า Robux ก่อนนะครับ ว่าผมได้สีอะไรนะครับเอ้ยไม่ใช่ว่าผมเหลือกี่ Robux โอเค ตอนนี้เหลือ290ครับ อย่างนี้ต้อง black แล้ว black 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 โอ้โหโคตรสวยเลยเวน <laughs> มุ้งมิ้งมากเหมาะกับผู้หญิงนะฮะ สีนี้ <laughs> โอ้ยดูดิโคตรสวยอ่ะ สวยเอ้ยสวยจริงๆนะ เฮ้ยเหมาะกับผู้หญิงเลยอ่ะ เฮ้ยผมว่ามันสวยสวยสวยโคตรเลยแหละเหมาะกับผู้หญิงเลยครับอ๋อมุ้งมิ้งมาก โอเค เราเป็นผู้ชายครับ เราไม่เอาสีนี้ ไปครับผม หุ้ยโอ้โหนึกว่าสีดำแม่งออกเข้มๆที่แท้สีเขียว ไปครับเรื่อยๆอยู่ได้เรื่อยๆอยู่ โอ้โหนี่ก็นึกว่าสีดำอีกแล้วโถแม่งออกดำๆแม่งไม่ได้เนี่ยไอ้เกลืออันนี้ก็โอ้ เครียดนะผมเครียดเครียด ไปดู Robux ตัวเองก่อน เหลือ230ครับ สุ่มอีก2รอบก่อน โอ้ แอดมินแม่งไม่ปล่อยสีดำเลยอะ แอดมินครับ ใส่เดียวกับผมไหมครับ โอเคเรากดคำว่า color นะครับตรงตัว O นะครับ กดที่ตรงตัว O นะครับนี่เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ เอาจริงไม่ได้ผลหรอกเฮ้ยโอ้โห เหี้ย มึงจะเอาสีดำออกไปทำไมเข้าไปทำไม เออทำไมไม่เอาไว้ด้านนอก น้อย โอเคโอเคก็ถือว่าได้ดำอ่ะเนาะ ก็ดวงก็มาอยู่แหละปาสุ่มต่อครับ ไปที่ตัว O เว้ยตานี้ตัว O ครับไปครับผม งอ เขียวปีครับเขียวปีผมว่าคาคุจามันสวยเนาะ สำหรับ KK2 นะครับสีอื่น เนี่ยเห็นไหมแต่ผมเนี่ยสีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสีนีออนนะครับมันเข้มๆอย่างเงี้ย เรื่องแสงอะ ดำแล้วจ้า โอ้ไม่ต้องไปดูแม่งเลยครับคุณจาสุ่มไหมครับ โอ้อันนี้ก็ไม่ต้องดู โอ้โหสีด้านในสวยนะผมยอมแป๊บนึงเราขอดู Robux ก่อนนะครับ ตอนนี้เหลือ147ครับผมแม่งสูบไม่อีกกี่ครั้งก็หมดแล้ว ขอพรพระผู้เป็นเจ้า พระบารมีทั้งหลาย แม่จ๋าช่วยลูกด้วย No No Fuck Fuck you Fuck เกมโอ้แม่งงั้นก็นึกว่าดำมาโท แม่งเอาสักออกมาสักค้ำเลยเป็นยังไงเป็นกันครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้ Robux เหลือ101ครับสุ่มไม่อีกกี่ครั้งก็หมดแล้วครับ Fuck ตายเป็นตายครับผม เราต้องนั่งสมาธิก่อน แป๊บหนึ่ง สีดำจงมาเถอะครับ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลก่อนจะสุ่มสีนะครับ โอ้ จะให้ผมกลับไปเป็นคนเหมือนคลิปแต่ก่อนๆไหมสายเขียวอะเอาเปล่า MaTun สายเขียวอะ โอ้ ไม่น่าพูดเลยเวน Robux ตอนนี้เหลือ72ครับไม่กี่ครั้งขอร้องเถอะ โอ้ย ขอร้องขอร้อง please please no เออ ผมรู้ชะตากรรมแล้วแม่งต้องได้สีอะไร เออเห็นไหม เพื่อนๆก็เห็นแบบเหมือนผมปะ ผมไม่ได้สีดำหรอก โหวันนี้ดวงไม่มาเลยอะ Robux เหลือ27ครับเราตอนนี้ Robux เหลือ27ครับสุ่มได้อีก1ครั้ง เกลือก็เกลือครับสุ่มได้อีก1ครั้งนะ ใช่เกลือก็เกลือเพราะผมไม่มี Robux อีกแล้วค่อยเจอกัน EP หน้านะครับ มา random โอ้ยอีกรอบครั้งสุดท้าย เรามาลุ้นกัน ไป มาครับผม เราจะมาเปิดกันครับ ตื่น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  หนึ่ง สองสาม
Dovahkiin,
โอ้
Dragonborn.
โอ้ แม่งไม่มีความสวยเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม ก็เกลือไหมก็เกลือนะครับ สุ่มได้สีอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเรามาสุ่มต่อนะครับ อาจจะไม่มี EP หน้านะ เพราะว่าบางทีผมก็จะไปแอบสุ่มเองนะครับ <laughs> ไปเติมแล้วไปแอบสุ่มแบบไม่อัดคลิปอะครับผม ก็400 Robux หมดไปแล้วครับ ก็ อ๋อ สีที่ได้มาก็ประมาณนี้แหละนะครับ แม่งเกลือโคตรเลยนะครับผม ปะ เดี๋ยวค่อยไว้เจอกัน EP หน้านะครับผมสำหรับนี้มาทางขอตัวลาไปก่อนนะครับ เกลือไหมก็เกลือนะครับ ผมอยากได้สีดำนะครับผมดำตัดสีนีออนอะสีอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นนีออนก็พอนะครับ สีที่มันเป็นใสๆอะนะครับผมปะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะก็เกลือพอสมควรนะครับ บ๊ายบาย
A past we simply let be. But I don't close the door, waiting a chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love with you.